เอ่อ เจฟเดินครับ
โอเคค่ะ
เอ
อ้าวทอย
ตะกี้นี่ใครอ่ะ
ใครไหนไม่มี
ที่เดินขึ้นไปเมื่อกี้ เอส่งใครเมื่อกี้
เพื่อนอะคือ
เป็นเพื่อนแล้วทำไม
เป็นเพื่อน
ทำไมต้องกอดกัน
เฮ้ยเราไม่มีอะไรจริงๆนะคือเป็นเพื่อนจริงๆเชื่อเราสิทอยเราไม่ได้โกหกตัวเองนะจริง
ตะกี้นี้เราเห็น
ๆทอยไม่เชื่อเราเหรอ
เราเห็นเอกอดกับเขา เอเรียกเราทำไมอ่ะ ให้เรานั่งรถขึ้นมาหาทำไมอ่ะ ให้มาดูเหรอ
ทอย
ยอมรับมาเอ เมื่อกี้เป็นใคร
จะให้เราพูดความจริงๆใช่ไหมเรารักทอยนะคือคนนั้นเขาไม่ได้อะไรเลยนะ
บอกมา
ใช่เป็นแฟนเราเองเราขอโทษทอยแต่เรา